การใช้วงเพื่อค้นหา บนมือถือ SAMSUNG ง่ายๆ แบบนี้ครับ การใช้นะครับสำหรับคนที่ใช้หน้าจอเต็มแบบนี้ไม่มีปุ่มนะครับ ให้เราแตะค้างที่ขีดล่างกลางจอนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ คนที่มีปุ่ม Home มีแถบนำทางให้แตะค้างที่ปุ่ม Home แทนนะครับ จะเป็นแบบนี้ครับ หลังจากนั้นเราสามารถวงนะครับ ใช้มือเลยนะฮะ สิ่งที่อยู่บนหน้าจอได้เลยนะฮะ อันนี้ก็เป็น ตัว wallpaper ที่ผมวงนะฮะ ก็จะค้นสิ่งที่เหมือนกันนะครับ หรือเราจะใช้บนหน้าจอแอปพลิเคชันต่างๆ ก็ได้นะฮะ อย่างอันนี้ใช้ Facebook นะครับอ่ะสมมุติว่าผมเลื่อนๆมานะฮะ แล้วก็อยากจะหาอะไรสักอย่างนะครับ อ่ะนี่นะฮะ สมมุติว่าจะเอาอันนี้เราก็กดฟืบนี่นะฮะ วงรูปรถนะครับ นี่เขาก็จะไปค้นตัวรถให้เรานะครับ หรือจะเป็นแอป TikTok นะครับ อ่ะ TikTok นะครับ นี่ก็ลองเลื่อนๆดูนะครับ อ่ะ สมมุติว่าจะนี่นะครับ วงนะครับ นี่นะฮะเขาก็จะไปค้นรูปที่คล้ายคลึงเราอะมาให้ ส่วนคนที่ทำไม่ได้นะครับ ลองดูนะครับว่าในการตั้งค่าจอภาพนะครับ แล้วก็ ในส่วนของแท็บ การนำทางนะครับ เปิดวงเพื่อค้นหาหรือยังนะครับ อาจจะได้แค่มือถือ SAMSUNG บางรุ่นนะฮะ หรือต้องรออัปเดตก่อนนะฮะ ใครใช้ได้บ้างใช้มือถือรุ่นไหน คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ